นะครับอืม วันนี้ก็มี หลายเรื่องหลายราวนะครับนะเรื่องที่วันนี้ผมมอบหมายให้ทนายกุ้งนะครับไปแจ้งความที่กองปราบ นะเพื่อดำเนินคดีไปแจ้งความไปกล่าวกล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับ นะอาจารย์เขาเรียกอะไรพระอาจารย์ ก็ไปดำเนินคดีกับอาจารย์ว.วชิรเมธีนะครับตามพยานหลักฐานที่ปรากฏก็จะมีคลิปสองคลิปคลิปแรกก็คือเป็น ลักษณะของการ ชักชวน ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมลงทุนกับบริษัท The Icon อันที่สองเป็นการโฆษณาบริษัท The Icon ว่าบริษัทนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักเดี๋ยวอาตมาก็จะช่วยโฆษณาให้อันที่สามข้อความก็คือว่า ถ้าอยากเป็นเศรษฐีภายในข้ามคืนหรือวันเดียวก็ต้อง The Icon นะครับอันนี้คือข้อความที่ลักษณะชักชวนให้คนร่วมลงทุน นะครับและข้อความอีกอันก็คือว่าถ้าใครไม่ไปอบรมสัมมนากับบริษัท The Icon Icon นะฮะ ก็เปรียบเหมือนกระดานให้คนเขาเหยียดย่ำนะเป็นดักดานไป นะก็พยายามจะทั้ง motivate และ pressure ถ้าพูดภาษาของ negotiation ผมเองก็เป็นผู้บรรยายวิชา negotiation ของสถาบันการเงิน motivate ก็สร้างแรงจูงใจ พยายาม build ให้เขาแบบ มาลงทุนกับ The Icon The อ่า The Icon pressure ก็โอเคถ้าพูดไม่เชื่อก็แช่งแม่งซะเลยนะครับเป็นคนดักดานไป อันนี้เป็นทฤษฎีของการเจรจาต่อรองซึ่งผมเป็นอาจารย์สอนสถาบันการเงินในแวดวงแบงก์ในในแวดวงสหกรณ์ทุกคนต้องรู้จักอาจารย์เดย์ นะครับเป็นคนตรงไปตรงมาเพราะนั้นก็ motivate ก็เป็นไง ถ้าอยากรวยชั่วข้ามคืนก็ต้องมาลงทุนกับ The Icon นะครับชั่วข้ามคืนจะเป็นมหาเศรษฐีเลย นะครับ นะครับนะให้รีบตัดสินใจ นะครับมาลงทุนเลยครับบริษัทนี้ดีไม่ดีเดี๋ยวอาตมาโฆษณาให้อันนี้คือข้อความแรกข้อความที่สองใครที่ไม่ไปอบรมสัมมนาไม่ไปฟังไม่อะไรไอ้พวกนี้คือพวกดักดาน นะเปรียบเหมือนกระดานให้คนอื่นเขาเหยียบย่ำอันนี้ก็หลักของวิชา negotiation คือ pressure เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเนี่ยเข้ามาใช้ในการทวงหนี้ก็คือ motivate and pressure motivate คือ จ่ายเถอะครับ นะจ่ายเสร็จแล้วคุณได้ลดดอกเบี้ยนะคุณไม่ถูกฟ้องไม่เสียชื่อนะอ้าวเอ็งไม่ยอมจ่ายนะก็ pressure กดดันแต่เอ็งไม่จ่ายเอ็งจะเจอหนึ่งสองสาม เจอโนติสเจอคนไปที่บ้านเจอคนประจานถูกฟ้องศาลถูกยึดทรัพย์อันนี้คือทฤษฎีในฐานะที่ผมเป็นครูบาอาจารย์สอนวิชา motivate and pressure นะก็ไปใช้ทางด้านการตลาดด้วย นะพวกขายตรงแล้วก็พวกแชร์ลูกโซ่เดี๋ยวนี้ขายตรง ที่มันทำมาหากินจริงๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยมี ก็มีแต่อะไรเขาเรียกอะไรแอมเวย์กิฟฟารีนอะไรพวกเนี้ย เหลือแต่บริษัทใหญ่ๆนอกนั้นแม่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลายพันธุ์ แรกๆก็เป็นขายตรงสักพักแม่ก็เปลี่ยนเป็นแชร์ลูกโซ่หมด นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ธุรกิจเครือข่ายนั้นเป็นธุรกิจที่อันตราย นะครับนะเป็นธุรกิจที่อันตรายเพราะฉะนั้นก็เราจะเลือกไป เรื่องอ่าอ่าอ่าขายตรงเนี่ยก็ต้องระวัง เพราะส่วนใหญ่มันไม่ขายสินค้าหรอก แต่ปากมันบอกมันขายสินค้าแต่เวลามันพูดโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยผมเก็บขยะอยู่อีกคนนึงก็ไปละขายแซนด์วิช นะครับอีกคนนึงก็เป็นรปภ อะไรต่างๆนะผมยากจนลำบากวันนี้เป็นไง ผมมีร้อยล้าน รายได้ผมเนี่ยตอนเป็นลูกจ้างขายขยะอยู่สิบบาทตอนนี้ผมมีหนึ่งแสนบาทอืมนะครับเติบโตขึ้นมาร้อยเท่าพันเท่าพูดแต่เรื่องความสำเร็จ นะอันนี้คือการ motivate แต่มันไม่บอกเรามันขายกาแฟขายอะไรต่างๆขายยาสีฟัน นะครับมันไม่บอกเรายาสีฟันมันดียังไงมันจะบอกเลยว่าโอ้ยผมเป็นอย่างนั้น ผมเป็นอาจารย์ผมเป็นด็อกเตอร์ผมประสบความสำเร็จแต่ก่อนนี้ผมเก็บขยะอยู่ข้างถนน นะเอ่อหรือว่าผมไม่มีส้มกินอะไรต่างมันจะพูดแต่เรื่องความสำเร็จเพื่อเห็นว่าโอ้โห เอาอย่างกูนี่รวยเลยทำงานสองสามปีได้ร้อยล้าน ผ่านไปสองสามปีพันล้านเอ่อผ่านไปสิบปีเป็นไงติดคุก นะครับนะเขาเรียกอะไรขยันผิดที่สิบปีจึงต้องติดคุกเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนายพอลเนี่ย นะครับขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยแต่กูกูขอพูดใหม่นะ ขยันผิดที่ นะสิบปีก็ต้องติดคุกเข้าใจไหมเปลี่ยนใหม่นะสิบปีก็ติดคุก เพราะมึงขยันผิดที่ขยันด้วยวิธีการอะไรหลอกลวงประชาชน เหมือนเนี่ยบริษัทดีไอคอนเนี่ยโดนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาครับร่วมกันฉ้อโกงประชาชนพวกมึงก็ติดคุกหมดเพราะอะไรพวกพวกพวกมึงขยันผิดที่ขยันด้วยวิธีการหลอกลวงประชาชน จึงตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชน นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าขยันผิดที่ ถึงแม้ทำมาสิบปีก็ติดคุก ไม่ใช่ทำมาสิบปีแล้วจะรอดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะเพราะฉะนั้น ดูไว้นะครับอย่าขยันผิดที่ นะถึงแม้ทำมาสิบปีก็ต้องติดคุก นะอย่ามาพูดนะโอ้ยเราทำมาสิบปีแล้วถ้าเราทำผิดกฎหมายเราต้องติดคุกไปแล้วก็เขายังจับมึงไม่ได้ไง นะนะทำไมที่ผ่านมาเนี่ย นะเขาจับมึงไม่ได้เพราะอะไรมันไม่มีคนอย่างกูอะนะคดีดีไอคดีดีไอคอนเนี่ย นะครับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยต้องยกให้พี่เดเลยเพราะกูเป็นคนเปิดคนแรก วันแรกเลยนะ มามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่โทรหากูบอกโอ้ยเรื่องนี้กำลังเป็นข่าวดังนะพี่เดลองไปดูที่มีผู้เสียหายเอามาแจ้งความใหม่ผมก็โทรหาต้นอ้อ นะอ่ะเอาผู้เสียหายมารวมกันต้นอ้อเขามีเยอะกว่าเขามารวมกับผมแล้วคืนนั้นก็แถลงข่าวรุ่งเช้าแจ้งความเลย นะเพราะฉะนั้นดิไอคอนมันต้องเจอคนอย่างกู นะครับนะรับโทรศัพท์ปุ๊บปาปุ๊บวันรุ่งขึ้นกูแจ้งความปั๊บกูเปิดเลยจน คนบางคนครับ นะนักกฎหมายทนายความดังๆหลายคนบอกโอ้ยผมรวบรวมข้อมูลมาตั้งหกเดือนแปดเดือนแล้วครับเห็นนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พี่เดเนี่ยรับโทรศัพท์ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจ พอรับปุ๊บมากูไปไงถามต้นอ้อมึงพอมีข่าวข่าวข้อมูลไหมมึงมี ผู้เสียหายไหมมึงมาหาพี่เลยเย็นมาเย็นปุ๊บไปไงตั้ง ไลฟ์สดแถลงข่าวเช้าแจ้งหมายข่าวสิบโมงเช้าพาผู้เสียหายแจ้งความหลังจากนั้นอีกสองสามวันแม่งโอ้โหคดีแม่ง ข่าวใหญ่เลย นะเพราะว่าไอ้บริษัทไอ้ฉ้อโกงประชาชนพวกเนี้ย มันต้องเจอคนอย่างกู นะเจอคนอย่างกูเนี่ยวันนี้แม่ก็ดับไปเลย นะหมื่นล้านสองหมื่นล้านมึงก็จบวันนี้มึงจบแล้ว มึงถูกดำเนินคดีศาลไม่ให้ประกันตัวอายัดทรัพย์ นะองค์กรมึงแตกสลายหมด นะนะครับจบแล้วเพราะอะไรเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ว่ารัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติสรรพากรปปงสคบกระทรวงการคลังเขามองว่า คนเหล่านี้ คือ มันเป็นพวกภัยสังคม นะเขามองว่าคนพวกนี้แม่งคือภัยสังคมนะครับนะมองมองคนพวกนี้คือภัยสังคมนะฮะอืม นะฮะเขามองว่างั้นนะ นะมองภัยสังคม แล้วก็ ผมอยากจะกราบขอบพระคุณท่านผบตรนะครับวันก่อนที่ผมเจอท่านท่านบอกแล้วไม่รับรองสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังท่านก็ทำสำเร็จ นะก็ขออนุญาต ขอบคุณแทนประชาชนนะท่านผบ.ต่ายนะครับนะครับแล้วก็ตำรวจผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางผู้การกคบพนักงานสอบสวนและทุกคน เจ้าหน้าที่สคบเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง องค์การอาหารและยานักบัญชีนักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านขายตรงไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ แต่มึงเอาขายตรงบางหน้า มึงเน้นหาคน นะครับไอ้พวกนี้แม่งไม่เรียกว่าพวกขายตรงหรอกเขาเรียกว่าพวกขายตัวแล้วก็พวกแชร์ลูกโซ่ นะครับนะใครมึงทำอะไรเขารู้หมดอ่ะ ผมได้ส่งรายชื่อไอ้พวก แชร์ลูกโซ่แต่ปลอมตัวเป็นขายตรงให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆไปแล้ว ให้เขาเก็บข้อมูลว่าไอ้พวกนี้นะมักจะเดินสายครับ นะเชิญคนมาฟังมาหาความรู้เชิญคนมาฟังการบรรยายเชิญฟงเชิญคนมาฟังการอบรมเก็บเงินถูกๆบางคนไม่เก็บเงินเลยพอมันพอมานั่งฟังฟรีนะเสร็จแล้วปุ๊บแม่ก็ไปมีทีมเรียกอะไรทีมตบทรัพย์ ทีมหลอกลวงมาเลยครับปิดห้องเสร็จแล้วแม่ก็ไปไง ไปไงหลอกลวงครับ ก็เหมือนกับบริษัทเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ขายตรงที่เป็นข่าวเนี่ยเอ้านะมึงก็นะโฆษณาไปเลยยิงสปอตยิงโฆษณาอะไรต่ออะไรไป นะครับเอ่อยิงโฆษณาไปเลยครับแปดสิบเก้าบาทนะใครอยากเรียนออนไลน์สามวันอะไรแม่งถูกขนาดนั้นนะ นะครับหลักสูตรอบรมเนี่ย น้องๆผมเนี่ยสอนเป็นวิชาพวกนี้หลักสูตรนึงอย่างน้อยก็ หกพัน หมื่นนี่แม่งหกสิบเก้าอ่าอะไรแปดสิบเก้าบาทมาเรียน มันก็หาคนมาพอได้เรียบร้อยมันก็ทีมคอยตบทรัพย์หลอกลวงแล้วก็ให้เปิดบิลสุดท้ายแม่งติดคุกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขารู้ นะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขารู้เลยพวกนี้แม่งก็พวกอะไรฉ้อโกงประชาชนก็เป็นที่มาของการออกหมายจับ พอออกหมายจับแล้วเขาไม่ให้ประกันตัวศาลก็ไม่ให้ตำรวจก็ไม่ให้ นี่ตอนนี้ก็ต้องเอาอัยการเข้ามาร่วมด้วยเอา ดี เอส ไอ ไม่ต้องห่วงหรอก บริษัท ดีไอคอน ดีไอคอนในที่ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีทางรอดอ่ะ ไม่ว่ามึงจะวิ่งเต้นโทรหาคนนั้นคนนี้เขารู้หมดมึงโทรหาใครอ่ะ โทรหาใครในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็รู้โทรหาใครในสำนักงานอัยการโทรหาใครในสคบเขารู้หมด นะนะกูจะบอกพวกมึงเลยนะไอ้พวกผู้ต้องหาทั้งหลายเนี่ยมึงติดคุกยาว นะครับมึงติดคุกยาวเลยไม่ว่ามึงจะบอสนั่นบอสนี่บอสหาอะไรเดี๋ยวแถวสองก็มาแล้ว แล้วไม่ดูอะวันนี้ ท่านอ่าท่านอ่ารองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพูดไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน นะไม่ว่าคุณจะดัง จะดังแค่ไหน นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพระก็ไม่รอด จะเป็นเจ้าคงเจ้าคุณไม่รอดหมด จนเป็นที่มาของวันนี้ครับพี่เดมอบหน้าให้ทนายกุ้งไปแจ้งความดำเนินคดีกับ พระอาจารย์เรียกเต็มยศเลยนะโบวชิระเมธี อดีตพระพี่เลี้ยงของหนุ่มกรรชัยจุกรู นะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับ นะก็ผมก็มอบหมายให้ทนายกุ้งไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระอาจารย์ววชิระเมธี พระองค์นี้นะครับรายงานที่ผมได้ทราบมาเป็นพระที่ร่ำรวยมาก ค่าตัวแพงใครจะนิมนต์ไปไหนเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะค่าตัวแพงสอดคล้องกับที่คุณแพรรี่ เปรียญธรรมเก้าประโยคที่บอกว่าใครจะเชิญ นะววชิระเมธีไปไปฉันข้าวไปกินข้าว จะชวนไปนิมนต์ไปที่บ้านนะครับ นะชาวบ้านคนยากคนจนเนี่ยลองไปเชิญก็ไปฉันข้าวที่บ้านเนี่ยเขาจะไปไหม ข้อมูลที่ผมได้มาสอดคล้องกับแพรรี่นะครับว่าใครจะเชิญวชิระเมธีได้ต้องรวย คนที่คนที่เชิญก็ต้องเป็นคนดังเป็นดาราเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองเป็นเจ้าของบริษัทดิไอคอน นะครับไม่มีใครละครับและดูสิครับถวายปัจจัยทีละล้าน นะพระรูปอื่นเจ้าคงเจ้าคุณหลวงพ่อต่างๆเนี่ยไปบรรยายที่ดิไอคอนเนี่ยมีใครบ้างที่ได้ครั้งละล้าน นะ นะครับจนในวงการขายตรงนะครับที่เขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าค่าตัวที่วชิระเมธีได้ มันเหมือนจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เป็น brand ambassador นะคล้ายๆกับโดมปกรณ์ลำนะอะไรทำนองนั้นนะ นะคล้ายๆอย่างนั้นนะ นะครับนะเออ โดมปกรณ์บอยปกรณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยนะคือค่าตัวหลักล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมต่างๆในการพูดการจาการเทศอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับพระไตรปิฎก นะครับมีการประจบคฤหัสถ์ พูดจาเขาเรียกอะไรอวย อวยคฤหัสถ์ นะอขออนุญาตใช้ภาษาของ ของอท่านอาจารย์พยอมวันนี้ผมฟังอาจารย์พยอมพูดถึงเรื่องววชิระเมธีคือคือแทนที่จะ เชียร์ธรรมะกลับไปเชียร์บริษัท นะเราเป็นพระผู้ใหญ่ระดับเจ้าคุณเนี่ย เราเรียนเก้าประโยคเราเรียนมาเยอะแล้วเนี่ยเวลาเราเชียร์เนี่ยเราต้องเชียร์อะไรเชียร์ธรรมะ อ้างถึงธรรมะของพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกว่าเออนะนะเอ่อมนุษย์เกิดมาต้องทำความดีต้องอะไรก็ได้ว่านะลดละเลิกกิเลสยกตัวอย่าง นะครับนะเห็นนะนี่คือท่านพระอาจารย์พยอมพูดต้องเชียร์ธรรมะของพุทธเจ้าเอาธรรมะในพระไตรปิฎกมาพูดอันนี้ไม่ครับท่านอาจารย์พยอมบอกววชิระเมธี เชียร์บริษัท เชียร์ดิไอคอน โอ้โหบริษัทนี้เขาดีนะ นะเอ่อต้องนะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอาตมาพูดเนี่ยครับต้องไปหาหาคอร์สดีๆไปอบรมก็คอร์สนี้แหละครับแปดสิบเก้าบาทเนี่ย นะมานั่งฟังอบรมนะนะมานั่งฟังอบรมแล้วก็นะ ถ้าอยากรวยนะครับแบบชั่วข้ามคืนเป็นเศรษฐีเลยต้องดิไอคอนเท่านั้น นะครับแล้วถ้าเกิดใครไม่ไป ไม่ไปฟังไอคนนี้พวกนี้เขาเรียกว่างูดักดาน นะเป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำโอ้โห ทั้ง motivate ทั้ง pressure ตามหลักของการตลาด วิชาการเจรจาต่อรองพูดต่อหน้าคนเป็นพันเท่าที่ผมทราบนะ นะผมก็เลยดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่หว่า เป็นพระเป็นเจ้าลูกศิษย์ลูกหาเห็นได้ข่าวว่ามีผู้ติดตามเพจประมาณหกล้านคนโอ้ยคนติดตามเพจประมาณหกล้านคนเนี่ยมากกว่าแม่ตั๊กนะแม่ตั๊กสี่ล้านกว่า นะครับววชิระเมธีเห็นบอกมีคนติดตามหกล้านผมยังรวมๆแล้วยังไม่ถึงสามล้านสองล้านกว่าแค่นั้นเอง มีคนติดตามหกล้านนะเพราะฉะนั้นท่านเป็นเจ้าคุณเป็นพระดังเป็นนักเทศ นะพระพยอมยังบอกโอ้ยเป็นพระดัง นะครับพูดดี นะพระรูปนี้มีประโยชน์ต่อศาสนา เออผมก็ไม่รู้มีประโยชน์ยังไงนะผมก็เป็นคนนับถือศาสนาพุทธก็ยังไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงจำพรรษาก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่ในประเทศไทยไปจำพรรษาอยู่ที่ไหนครับ โยโกฮาม่านะครับโยโกฮาม่าคืออะไรญี่ปุ่นผมเพิ่งกลับจากโยโกฮาม่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญ นะครับนะถ้าเราไปดูในเพจอีซอ นะเราไปดูในเพจอีซอนะครับเราจะทราบเลย นะครับนะเข้าไปดูแล้วเราจะทราบเลย ว่าทำไม พระอาจารย์ พระอาจารย์นะ ถึงไม่อยากกลับมาจำวัดอยู่ในประเทศไทยโอ้ยเมื่อกี้ผมก็ไปดูนะก็ปรากฏว่าอะไรโอ้โหนะครับ นะครับนี่เพจอีซ้อนะจริงเท็จอะไรกูไม่รู้นะนี่กูเอามาจากเพจอีซ้อ อ่ากูก็เป็น เอฟ ซี เพจอีซ้อเนี่ยดูสิครับ ท่านพระอาจารย์แกไปนั่ง วิปัสสนาอยู่ที่กลางหิมะอืมนะครับ นะ พระอาจารย์แกไปนั่งวิปัสสนาอยู่กลางหิมะแหมนะแล้วก็มีพวกอะไรเจ็ตสกีหรืออะไรก็ไม่รู้นะโอ้ยแก แกไปปฏิบัติธรรมอยู่กลางหิมะ อากาศดีครับญี่ปุ่นครับดีกว่าประเทศไทยเราต้องยอมรับผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากโยโกฮาม่า โยโกฮาม่านี่ผมไปซื้อกางเกงซื้อเสื้อผ้าอะไรมาหลายตัวเลย นะครับโดยเฉพาะรีวายเนี่ยครับเห็นนะนี่ครับท่านไปปฏิบัติธรรมครับ นะท่านจำพรรษาที่นั่นเลยครับท่านบอกว่าท่านเอาเงินไปสร้างวัดไปสองวัดโอ้สร้างวัดสองวัดนี่น่าจะสักพันล้านนะ โอ้ ท่านรวยมากนะ นะท่านรวยมากรายได้ต่างๆเนี่ยมาจากการ เทศให้กับบริษัท ไอคอนหรือบริษัทต่างๆขายตรงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าแกเทศครั้งละล้านเนี่ยนะ โอ้ นี่ครับนี่จากอีซอนะเนี่ย นะก็กูขออนุญาตเอาภาพจากอีซอมาหน่อยนะ นะครับอืมโอ้ยเนี่ยครับนี่อีกภาพครับอีซออีกแม่อีซอเนี่ยมันเก่งนะ เออมันเสือกได้ใจเลยไปเสือกมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย พี่เดก็ต้องไปเอาข้อมูลจากเขามาเนี่ยดูเนี่ยโอ้โห ปฏิบัติธรรมกันไปไงโอ้โหมีอะไรรถสกีหรือรถอะไรเขาเรียกอะไรอะไม่รู้ เอ่ออ๋อ snowmobile เคยเล่นไหมล่ะโยมเออ snowmobile นะครับนี่ระดับเจ้าคุณนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบระดับบอสเนี่ยถ้าเป็นบอสพอบอสกันนี่ก็ต้องอะไรแม็กลาเรลนะครับ อันนี้อย่างพระจะไปนั่งแม็กลาเรลมันก็อะไรอยู่ก็ใช้กันอะไร snowmobile หรือเปล่า นี่ข่าวปลอมหรือเปล่าเนี่ย ฝากท่านเจ้าคุณช่วยโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงหน่อยนะเมื่อวานยังชี้แจงหนุ่มกรรชัยเลยเนี่ย โอ้ snowmobile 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 นี่มันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าวะเนี่ยกูก็ไม่รู้นะพี่น้องครับ สำนักพุทธศาสนาเขาบอกเขาไม่มีปัญญาจะไปทำอะไรกับพระผู้นี้อาจารย์ชูศักดิ์อาจารย์เก่าผมนะครับเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกพรรคเพื่อไทยบอกว่า อย่ามาถามผมเลย ว่าพระผิดหรือถูกไม่กล้านะครับเพราะไม่มีอำนาจครับ นะครับอำนาจอยู่กับประชาชนตัดสินนะครับนี่คือท่านเจ้าคุณใช่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะ นะภาพตัดต่อหรือเปล่าวะเนี่ยอืมนะแกไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่น นะไปอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับ นะผมก็เพิ่งกลับมานะดีครับแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นมันมีออนเซ็นนะโอ้โห ผมไปก็ยังไปออนเซ็นมานะครับแช่น้ำร้อนสบายนวดตัวอืม นะขัดผงขัดผิวอะไรต่างๆนะนะครับนี่คือภาพนะครับอีซอนะครับ นะ นะนะครับ snowmobile เคยเล่นไหมละโยมนะครับจุกรู สำนักพุทธศาสนาทำอะไรไม่ได้หรอกมหาเถระสมาคมก็ทำอะไรไม่ได้มองตาปริบๆก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน ก็รวมถึงกูด้วยก็ต้องมานั่งดูแลพระ ไหนจะต้องมาช่วยผู้เสียหายในคดีนี่ไอคอนแล้วต้องมานั่งดูแลพระครับนะนี่คือภาพของพระนะ โอ้โห น่านะครับนี่อะไรครับฮั่นแน่ นะอีซอเขาบอกอะไรฮั่นแน่ถึงว่าพระบอสวอไม่ค่อยอยากกลับประเทศไทยเพราะติดใจหิมะนี่เองจุกรูอันนี้ภาพเต็มตาเลยนะท่านกำลังอะไรเนี่ย โอ้กำลังปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว โอ้ยปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ย นะครับท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ดีนะแม่อยากจะไปปฏิบัติธรรมบ้างนะ นะเห็นได้ข่าวว่าเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาจะเชิญท่านมาชี้แจงนะ นะเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านไปอวยอวยเอ่อดิไอคอนเนี่ยนะเอ่ออยากเป็นเศรษฐีต้องดิไอคอนเนี่ยครับเขาบอกให้ท่านมาชี้แจงนะ ใครๆก็ไม่มีอำนาจเล่นท่านไม่ได้หรอกเพราะท่านเส้นใหญ่ลูกศิษย์เยอะนะ อย่านะอย่าแซะอาตมานะ follower หกล้านกว่านะพี่เดสองล้านกว่าไหวไหม กูว่าสองล้านกว่า สู้ท่านเจ้าคุณไม่ได้หรอกแต่กูโทรไปขอยืม เอฟ ซี กันชัยแล้วเมื่อกี้นี้บอกกันชัยเดี๋ยวมึงให้กูยืมหน่อยนะของมึงน่าจะมีสักใกล้ๆสิบล้านอ่ะของกูล้านกว่านะเดี๋ยวกูไปยืมทนายตั้มอีกสักสองล้าน นะรวมๆกันก็พอจะสู้ไหวนะ ท่านเจ้าคุณ เออโอ้ นะครับนี่แหละครับนี่ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับอืมโอ้ นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อันเนี้ยนี่นี่อะไรครับ อ๋อนี่กินก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยจนเกินอะไรอะไรอร่อยจนเกินกับวัดอ่ะเป็นไง โอ้อย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ทุกรูนะครับ อ่าวันนี้เราแนะนำให้รู้จักท่านเจ้าคุณ follower หกล้านกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะอ่าของกูของกูสองล้านกว่ายืมหนุ่มกรรชัยช่วยทนายตั้มช่วยหน่อยก็สิบกว่าล้านนะวะสู้กันไหม เออเจ้าววชิระ อ่าอ่าวชิระเมธีนะกูก็เรียกไม่ค่อยถูกไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ อ่าเจ้าของฉายาอร่อยจนลืมกลับวัดโอ้ นะอืม อร่อยจนคืนกะลืมกลับวัดเลยนะ โอ้ยน่าสนใจนะอืมนี่ครับภาพครับภาพครับอ่านะมันมีหลายภาพนะ โอ้ยนี่โบสถ์หรือวัดที่ไหนก็ไม่รู้ข้างบนก็ดิไอคอนนะ หายใจก็เป็นดิไอคอนเลยดูเลยครับอ่าเนี่ยอาจจะเรียกว่าแอมบัส brand ambassador ได้ไหม พี่น้องว่าไงนะ จุกรู จุกรูนะครับเออนะครับอืม แล้วก็คำสงคำสอนอะไรต่างๆก็มีนะอืมดูเขาคำสอนอะไรต้องดู นะครับดูนะครับคำสงคำสอนอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เดดูก่อน คำสอนไม่มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าท่านวอแกสอนอะไรบ้าง นะอืมคำสอนก็ดีนะ ถ้าไม่ดีเอ่อดิไอคอนจะรวยหรืออืมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวดูนะ มีอะไรที่น่าสอนเราไปฟังคำสอนท่านวอ เออเดี๋ยวดูนะ เอ่อจุกรู อ่าเราฟังนะฟังดูนะ
นั้นทั้งทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อยไปเรียนวันละชั่วโมงแล้วก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
อืม โอ้
เป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริงๆความสามารถ
โอ้ย เออเอาเอาเอาคลิปในคลิป
เวลาเป็นจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้
ไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวย
นะครับเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน
ถ้าอยากรวย
mindset ทัศนคติลง คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้างเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปเขาที่แล้วไม่ไป ไม่ได้อะไรมากกลับมาหัวได้ต่างหาก นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ยพระรูปไหนก็แห้งเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่ที่
เอาไม่ยอมมาอบรมสัมมนากับอ่าดิไอคอน นะเออก็ถือว่าเป็นพวกดักดานเป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำเป็นไง เออ มันคือการชักชวนคนไหมเออมันใช่ไหม
ไม่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระ
อ่าไปดู
แล้วก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้
อืม อยากรวย
อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว ถ้าลูกอยากได้เงิน จงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวัน เป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอะเขาให้เดือนละเท่าไหร่ หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริง ๆ ความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้น หน่วยก้านอย่างหนูนะ ไปหาคอร์สดีๆ ฝึก แล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่ง
ลงทุน
ยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย
ลงทุน
ไปเรียนวันละชั่วโมง เธอก็ไปถามครูว่า สอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้ อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
อยากรวย ชวนลงทุน ถ้ารวยแบบพรุ่งนี้รวยเลยก็ต้องดีไอคอนครับนะครับ นี่พี่เดก็นะครับ นี่แหละครับที่มาของการที่พี่เดต้องมอบหมายให้ทนายกุ้งไปไปแจ้งความไปกล่าวโทษดำเนินคดีกับพระอาจารย์วอให้ตำรวจก็ตั้งสำนวนนะครับ สืบสวนสอบสวนนะครับว่าเป็นการสนับสนุนในการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ เพราะบริษัทดีไอคอนเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงประชาชน แล้วพระไปเทศแบบนี้ชวนให้คนมาลงทุนรีบตัดสินใจนะลงทุนวันเดียวเป็นมหาเศรษฐี ถ้าไม่มาอบรมสัมมนา ไอ้พวกนี้ไอ้พวกดักดาน เป็นกระดานให้เขาเหยียบย่ำจุกรูมันคือการชักชวนให้ร่วมลงทุนหรือไม่ ผมก็ไปมอบหมายให้ทนายกุ้งทีมงานทนายคลายทุกข์ไปแจ้งความครับเรียบร้อยครับ ก็ได้รับการสรรเสริญได้รับการเอ่อให้กำลังใจจากผู้เสียหายเป็นอย่างมากสำนักข่าวต่างๆก็ให้กำลังใจพี่เดนะให้